ทุกคนคงเคยเห็นรอยสักตรงหน้าท้อง รอยสักตรงหน้าท้องที่ฉันนึกถึงมีแค่ ผนึกจักกะเก้าหางอะ <laughs> ถ้าพูดถึงรอยสักตรงหน้าท้องที่นึกออกมีแค่แบบนารูโตะอ่ะ <laughs> ขอโทษนะที่รอยสักเรามันคนละอันกันอะ แต่มันข้างหน้าท้องนะแก เป็นรอยสักที่แสดงความเป็นธาตุจุดๆๆธาตุจุดๆๆคืออะไร หัวใจมีปีก หัวใจมีปีก หัวใจมีปีกคืออะไรวะ
ยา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 
หัวใจมีปีกไง <laughs> น่ารัก เกียวเกียวในปีก เหมือนเข็นนอนเลย ใช่เหรอ เหมือนน้องทำเข็น เหมือนนี้เป็นเข็นเหรอ น้องคือนางฟ้าแห่งความหิวข้าว ที่จะมากระจวกพุงพวกเจ้า นี่น้องก็มีขาด้วย <laughs> น่ารักนี่ ตีเชิญชม ข้าจะกินพวกเจ้าให้หมดเลยว้า <laughs> หัวใจมีปีก แบบนี้เหรอ มันก็น่ารักดีนี่